ไอ้แพ้เราไปที่ไหนก็ไม่รู้ มันกินยาเข้าไปมากซะด้วย พวกพวกเรากินคนละอึกอะ เดียวหมดขวดเลยอะ
อืม เนี่ยดีนะที่ไม่เป็นอะไรอ่ะ นี่ถ้าเกิดตายขึ้นมาแล้วก็คงจะ
คงจะติดคุกฐานฆ่าคนตายไม่เจตนา
ไอ้อ้วน หน้าตาไม่ดียังปากไม่ดีอีกไอ้ตาตี
ไอ้ตาตี
เออคุณป้าครับตอนทานยาเข้าไปมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
เออ ตัวมันเบา ยังก็ได้ข่าวจะได้เงินเป็นพันล้าน อืม
อืม รวยแน่
เห็นไหมบอกว่าแค่ทดลองยาไม่มีอันตรายหรอก
มันเป็นยาชูกำลังด้วย
เอ้านั่นว่าเป็นยาอายุวัฒนะไงล่ะกินแล้วก็กลายเป็นสาวด้วย
มันจะเป็นยาอะไรก็ไม่น่ามาลองกับคนแก่
ไม่ได้หรอกเราต้องการชนะพวกไอ้แจ็ค
อืม
แล้วทำไมต้องใช้ยา ไปหาคาถาเสกให้มันเป็นง่อยนี่จะง่ายกว่า ที่บ้านฉันเขาก็ทำกันแบบนี้
<laughs> เธอนี่น่ากลัวจะเพี้ยนใหญ่แล้วเราจะไปหาคาถานั้นที่ไหน
ก็ที่ไอ้ส้มเปรี้ยวไง
ใช่ใช่
ไอ้ส้มเปรี้ยวมันเสกคาถาอยู่ทุกวันนะ
หัวเราะเจาะแจ๊อะไรกันจ๊ะ
อืม
นึกยังไงถึงได้มาชุมนุมกันอยู่ที่เนี่ย รู้ว่าเดี๋ยวนี้ป้าทองมีสินค้าตัวใหม่ไว้เสนอขายถึงในบ้าน
ป้าน่ะไม่ใช่แม่ค้าหรอกหนูปนเออชอบกลนะเดี๋ยวนี้สินค้าเขาเรียกกันเป็นตัว
มันเป็นศัพท์ทันสมัยป้า วินและพวกคุณเป็นอะไรกันไปหมดแล้วเนี่ยเมื่อกี้เห็นดีๆอยู่เลย
นั่นน่ะสิพอหนูปนมาเท่านั้นน่ะ แข็งทื่อไปทั้งสี่ท่อนเลย อืมคำว่าท่อน เป็นศัพท์ทันสมัย หมายความว่าแข็งไปหมดทั้งสี่คนเลย
ไปทวินไปกินข้าวกลางวันกับปนดีกว่า
ดีเหมือนกันวินกำลังมาชวนธัญญาออกไปทานข้าวอยู่เหมือนกันน่ะ ธัญญารู้จักปนสิเขาเป็นลูกอาจารย์ประภาสีเราเป็นเพื่อนกันน่ะ
อ๋อ
เธอยังไม่ได้รับเชิญเขาใช่ไหม ฉันหมายถึงเรื่องกินข้าวกลางวันน่ะ
อ๋อค่ะ
งั้นดีละวันนี้ต้องขอโทษด้วยฉันมีธุระสำคัญจะพูดกับวินเขาตามลำพังต้องขอตัวเข้าไปก่อนขอโทษนะ ปนยังข้องใจเรื่องยายทันใจเลยนะไม่หายเลย วินไปรู้จักมักจีเขาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ ปนก็ยังเคยไปบ้านป้าทองตั้งหลายครั้งแน่แต่ไม่เคยเห็นไม่ทันอกทันใจอะไรนั่นเลยอ่ะ และท่าทีที่เขาแสดงกับวินน่ะไม่เหมือนกับคนที่เพิ่งเคยรู้จักกันไม่กี่ครั้ง แหมเว้ย ข้องใจจริงๆอ่ะข้องใจไม่หายเลย
นี่น้องน้องน้องช่วยไปซื้อยาแก้ข้องใจให้พี่สามซองได้มาพี่คนนี้ก็จะกินน่ะ
บ่มีขายหรอกเจ้า
วินเนี่ยเดี๋ยวนี้ชักเวอร์ใหญ่ป่นไม่อยากพูดด้วยแล้ว ที่ป่นชวนวินมากินข้าววันนี้ก็เพราะแม่สั่งให้มาถามว่าจบปีนี้แล้ววินจะต่อโทที่อเมริกาแน่นอนหรือเปล่าถ้าแน่แม่จะได้ฝากป่นไปเรียนต่อด้วยแม่บอกว่าเป็นห่วงไม่ลูกสาวคนเดียวจะปล่อยไปเรียนที่เมืองนอกก็ต้องไว้ใจว่าปลอดภัยจริงๆแม่บอกว่าความจริงแล้วก่อนไปอ่ะ ป่นกับวินน่าจะมั่นหมายกันไว้ซะก่อนวินจะว่ายังไงคะ อืม คะจะว่าไงเอออุ๊ย
ไม่สั่งอยู่แล้ว
พูดให้รู้เรื่องก่อนสินี่
อ่ะ เอาสบายมาหัว อ่านั่งนี่ก่อนนะ
อาหารมื้อเนี่ยสงสัยจะไม่อร่อยซะละ
โอ้โหสั่งได้เลยพี่โอ้โห
ฟังสั่งก่อน
อย่าให้หมีสั่งนะไม่มีเงินจ่าย พวกเองไปไหนกันหมดนะ เองถึงได้แอบพาพริกป่นมาจูจีที่นี่ได้วิน
โอ้
พวกมันก็พาสาวๆไปจูจีเหมือนกันไม่เหมือนพวกเองหรอกลงอ่างทั้งปี แล้วแพะข่าวหายไปไหนอะ
มันไปหาหมอ
และซื้อกางเกงใหม่ด้วยกางเกงเก่ามันปักไม่ได้
ไปบอกมาทำไมบอกแล้วไงเรื่องนี้ห้ามพูดให้ใครฟัง
และแพะมันเป็นอะไรไปล่ะ
ไอ้แพะมันเป็นจรวดที่แรงขับมันมากท่อมันก็เลยพัง
<laughs>
รออะไรไว้วินฮะ
ที่ไว้เลย
ฮะ พวกเองมาไงกันวะ
ก็นั่งรถมานะสิถามได้
แล้วเนี่ยเราจะนั่งกันตรงไหนดี
อ้าวดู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 เลยดูเลย
เชิญเลยครับทางนี้ฮะเชิญฮะเชิญฮะ
เออ
เชิญนั่งครับ
ไอเด่นมานั่งนี่
ทำไมอ่ะ
มาก็แล้วกันนะ
ไปอย่างจ๋องเลย
คุณสองคนน่ะคงไม่ไปนั่งตัวนู้นใช่ไหมคะ
ครับ
ไอ้อ้วนไอ้กลองมานี่สิ
เดี๋ยวผมมานะครับ
โทษนะฮะ ขอบใจไหมขอบใจ
ผมชื่อแจ็คครับ
พ่อผมชื่อจ้อและแม่ผมชื่อจ้อย
ผมชื่อเจิบย่าผมชื่อจ่า
ตาผมอะ
ชื่อจิ๋วยายผมอะชื่อเจี๊ยบ
ได้
มีอะไรมีอะไรมีอะไร
มีเรื่องผู้หญิงคนเดียวเลยอายเขาเสียชื่อด้วย
บินเลยเนี่ย ฝากไว้ก่อนมึง
อย่าอย่า
อย่าละ
ก็อย่าใส่
อืม เดี๋ยวคุณจะไปไหนอ่ะ
ปล่อยแขนฉันเดี๋ยวนี้นะ
ปล่อยก็ได้แต่คุณต้องบอกผมก่อนว่าคุณจะไปไหน
ไม่จำเป็น แล้วคราวหน้าถ้าคุณทำอย่างนี้กับฉันอีก ระวังจะเดือดร้อน
เอาสามคนนี้มากับคุณให้เราไปเป็นเพื่อนนะครับ
ขอบคุณค่ะ แต่ไม่ต้องหรอก
อ้าว
ฉันไปทำธุระส่วนตัวน่ะเดี๋ยวก็มา
ไม่ต้องมาก็ได้เราจะกลับกันอยู่แล้วจริงไหมวิน
อ้าวแล้วไปเกี่ยวอะไรกับธัญญาเขาด้วยล่ะ
มาแล้วป๊อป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 
ทำไมเป็นอย่างนี้วะ
ไอเด่น จะหมดเวลาครึ่งหลังอยู่แล้วนะยาเองทำไมยังไม่ออกฤทธิ์วะ
I don't know นี่นะครับ
ลองของข้าดีกว่าได้ผลภายในสองนาทีเว้ย
เฮ้ยมียาดีเว้ยยาวัดดีเดือดอะฮะ
ครับครับได้ครับ
คนละเม็ดเลยเหรอ ลองเข้าใหม่หน่อยเพื่อน
โค้ชขอชุดเดิมอีกสามนาทีนะถ้าไม่ดีเดี๋ยวเช็คบิล
ไม่ชัวร์ ไปเจอหน่อย
เฮ้ย